เรื่องของ first impression first impression ก็คือความประทับใจเมื่อแรกเห็นนั่นเอง คุณคิดกลับกันเวลาคุณไปซื้อของในห้างอย่างเงี้ย ถ้าบูธไหนพนักงานขายแบบแต่งตัวแบบไม่โอเคอะเสื้อยืดกางเกงยีน ผมเผ้ารุงรังอะไรอย่างเงี้ย เราก็มายืนขายให้คุณถามว่าคุณมีความแบบอยากจะเข้าไปซื้อตรงนั้นไหม อย่าโกหกตัวเองนะ อย่าโกหกตัวเองนะ เราไม่ได้พูดถึงความเหยียดนะ แต่เราพูดถึงว่าเอาจริง ๆ นะ พวกการแต่งกายพวกภายนอกอย่างเงี้ย เราต้องไม่โกหกตัวเองว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะสำคัญ แต่ไม่ใช่ว่าทุกอย่าง everything jingle bell ที่คุณแต่งอะจะต้องเป็นแบรนด์เนมทั้งนั้นนะไม่นะ บางคนแต่งแบรนด์เนมก็ดูไม่ดีก็มีนะคะนึกออกปะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย พวกการแต่งกาย พวกท่าทาง พวกน้ำเสียง พวกความสะอาดเนี่ยเป็นเรื่องของที่เราสามารถปรับได้ และเป็นเรื่องที่มันไม่ต้องแพงมากก็ได้ แต่มันทำให้ดูดีได้นะคะ แต่งตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมครับ ใช่ ไม่งั้นเขาจะมีคลาสไปเรียนเรื่องการแต่งกายเหรอทุกคน การแต่งกายดีหมายความว่าแต่งกายยังไงให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะ เพราะฉะนั้นแล้วการแต่งกายให้เหมาะกับกาลเทศะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างสำคัญ และมันสำคัญกับการขาย เพราะมันเป็นสิ่งที่แรกเห็นสิ่งที่ดึงดูดให้คนเข้ามานั่นเองนะคะ